เดี๋ยวรอดูว่าไง เอ็ม สิบห้า น่าจะจบ พี เอ Sell แต่ว่ามันอยู่ที่แนวรับ indicator เส้น สองร้อย ค่ะ ต้องดูดีๆ ที ที ชัดครับนะคะ โอเค ชัดยัง บ้านฟ้าชัดยัง ยังไม่มีคนเข้ามาด้วยซ้ำ บ้านฟ้า อ๋อ ทำไม มันมันไม่เด้งเหรอ หรือว่าไง อืม คนยังอยู่ไลฟ์อยู่ตรงโน้นอยู่เลย <coughs> ขอไป เอ้า คนยังดูไลฟ์อันเก่าอยู่เลย ไลฟ์อันใหม่ยังไม่มาเลย ไลฟ์อันใหม่ยังไม่มา มัน delay เหรอ มันช้า มันเงี้ยหรอ เอาใหม่ เอาใหม่ ขอรอบสองแล้วกัน ขอรอบสอง ขอรอบสอง มายัง บ้านแดงมาแล้ว บ้านฟ้าไม่มา เกิดอะไรขึ้น บ้านแดงมา บ้านฟ้าไม่มา คือบ้านแดงมันไม่เด้งอ่ะ ไอ้ไลท์มันไม่เด้ง น่าจะไม่เด้ง มันยังเป็นอันเก่าอยู่เลย จริงด้วย นี่ตัด อันนี้ตัดไปแล้ว บางคนบอกฟังไม่ออก อืม น่าจะพัก refresh สักนิดหนึ่งก่อนใช่ไหม แล้วค่อยเข้า อ่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออีกรอบหนึ่ง บ้านฟ้า บ้านแดง